สวัสดีครับ EP ที่ 4 นะครับ EP นี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็แค่ดูว่าแก้ไขอะไรไปนะครับ ที่มัน ปรับด้วย VR ได้นะครับ แต่อาการแกว่งนั้น ไม่ได้เกิดจากซอฟต์แวร์นะฮะมันเกิดจากไอ้ตัว มอเตอร์มันเป็นมอเตอร์ 3 โวลต์เนาะ มอเตอร์พวกรถทามิยาพวกเนี้ย แล้วผมไปใช้ แบตเตอรี่ ลิเธียมนะครับ 2 เซลล์ก็ประมาณแรงดันจ่าย 1,700 โวลต์ครับ ก็เลยมีอาการร้อนขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ ตัวพลาสติกที่มันทำจาก 3D ปริ้นนะ มันก็เลยอ่อนตัวนะครับไม่ถึงละลายนะแค่อ่อนตัวแล้วก็ตรงเสื้อของลูกปืน มันขยายตัวนะครับ ก็เลยมีอาการแกว่งนะครับตอนรอบต่ำก็เดี๋ยวคงต้องรอมอเตอร์ตัวใหม่นะครับพอดีผมพยายามที่จะถอดเสื้อมันออกมาแล้วไปดึงขั้วเชื่อมต่อสายนะครับ แล้วก็ สายมันขาดไปแล้วมันเล็กมากผมใส่แว่นแล้วมองไม่เห็นเลย ก็ มี2กรณีเนาะก็ ถ้าไม่หามอเตอร์ขนาดเล็กตัวใหม่มาลองก็ต้อง เอาวงจรนะครับบัดกรีลงแผ่นปริ้นแล้วก็ทดสอบกับ มอเตอร์ฮับของจริงเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ลองไล่โปรแกรม ใหม่เลยนะครับ ก็ยังเขียนแบบง่ายอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ array นะครับ แต่ว่ามันจะสั้นลงนะครับ ก็จะเป็นชุดของ void setup ตัวนี้จะเป็นการประกาศขาของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ว่าเราจะใช้ขาไหนบ้างเป็น output นะ เพราะว่าขาดิจิตอลมันเป็นได้ทั้ง output แล้วก็ input นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องประกาศให้มัน นะครับ อย่าง ที่โหมดเนี่ย2 3 4 5 6 7นะครับ เราใช้เป็น output เราก็ต้องประกาศมันว่าเป็น output ถ้าเป็น input ต้องประกาศเป็น input นะครับ ส่วนขาอนาล็อกนี่เราใช้ได้เลยไม่ต้องประกาศ เพราะว่ามันขาอนาล็อกมันเป็น input ได้อย่างเดียวนะครับ output ไม่ได้ ส่วน output อนาล็อกเทียมก็จะไปออกที่ขาดิจิตอลนะครับ ขา PWM นะครับ พอในส่วนของ void setup นี่คือการรันครั้งเดียวนะครับ มีการประกาศขาของอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ แล้วก็มีคำสั่งไว้นะครับ ไปที่ขาที่เราประกาศนะครับ 2 3 4 5 6 7 นะครับ ให้เป็น0นะครับ เพื่อเคลียร์ ประจุที่มันตกค้างอยู่ในเฟสนะ แต่จริงๆผมต่อวงจรใหม่แล้วครับ ถ้าสังเกตดีๆในคลิปตัวใหม่มันมี R อยู่ 6 ตัวที่ต่ออยู่แถวๆ แถวตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ก็คือต่อจากขาสัญญาณลง ground นะครับ เพื่อที่ว่าพอเราหยุดทำงานเนี่ยไมโครคอนโทรลเลอร์หยุดทำงานแต่ไฟ VCC ยังไม่หยุดจ่ายนะครับ FET บางก่อนหน้านี้ FET บางตัวมันยังทำงานอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับ พอเรา bias ขา gate แล้วไม่ทำการเคลียร์ประจุมันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็เลยต้องใส่ R เข้าไปนะครับพอใส่ R เข้าไปปั๊บเรามีการเคลียร์ประจุครับ พอเราหยุดการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์มอเตอร์มันก็เบานะครับอ่อนครับตัวนี้เราก็เคลียร์มันจริงๆแล้วไม่เคลียร์ก็ได้นะครับ ต่อ R ไปแล้ว แต่ว่าเราเคลียร์มันไปนะครับ ตั้งค่าเวลา 3,000 millisec หรือว่า 3 วินาทีนะครับแล้วก็ในส่วนของ void loop ก็คือมันจะทำวนกันนะครับคำสั่งแรกนี่ก็คือ int a เนี่ยคือเป็นเราประกาศตัวแปร a นะครับแล้วก็เอาค่าของ analog read นะครับ ขา 0 ผมต่ออยู่ที่ขา analog 0 นะครับ เอาไปใส่ไว้ใน int a นะใน a เนี่ยในตัวแปร a นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี 6 ชุดนะครับ 1 2 นะครับ อันนี้ทำคอมเมนต์ไว้จะได้ดูง่ายๆนะ 3 4 5 6นะครับมี 6 ชุดนะครับ แต่ละชุดก็จะเป็นไปตาม step นี้นะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ เป็นตาม step นี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมมาใช้ตัว delay microsec นะครับเนื่องจากว่า delay microsec เนี่ยเขามีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าค่าของมันเนี่ยไม่เกิน 16,000 16,000 นะครับ แล้วก็ค่าของ analog read นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่า 1,000 นิดๆนะ 1,000 ต้นๆนะตัวนี้ไม่เกิน 16,000 เนาะคราวนี้ผมก็เลยเอานี้มาคูณ 15 เอา a เนี่ยค่าจาก a นะครับ คืออ่านได้ค่าเท่าไหร่แล้วคูณด้วย 15 นะครับ ถ้าอย่างสูงสุดถ้าเราตีสักว่า 1,000 คูณ 15 เข้าไปมันจะตก 15,000 เนาะ 15,000 ก็ยังไม่เกินนะครับ แต่คราวนี้ 15,000 เนี่ยมันก็ตกเท่ากับ 15 millisec เนาะ 15 millisec ซึ่งจากตัวซอฟต์แวร์เดิมที่เราใช้อยู่ เราจะเห็นว่ามันใช้อยู่ตั้งแต่ 40 millisec ไปจนถึง 6 เนาะแต่ส่วนของ 0 นี่ก็คือถ้า a ก็เป็น 0 คูณ 15 มันก็ได้ 0 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันค่าของมันจะอยู่ที่ 0 ถึง 15 millisec นะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ถึง 40 millisec หรอก แต่ว่านะครับ ความเร็วสูงสุดของมัน เรา delay อยู่ที่6 millisec นะครับผมก็เลยใส่6 millisec นี้เข้าไปด้วยนะครับ พอมันตัวนี้ไปได้0นะครับ มันก็จะได้ไม่ต่ำกว่า6 millisec นะครับ คราวนี้เราต้องการให้ได้มากกว่านี้ได้ไหมอย่างตัวเนี้ย ให้ได้มากกว่า 15,000 ได้ไหมเราก็ใส่อีกบรรทัดหนึ่งก็ได้นะครับ เป็น delay microsec เข้าไป a คูณ 15 เหมือนกันเนี่ยนะครับ เข้าไปอีกหนึ่งบรรทัด นะครับ พอใส่เข้าไปอีกหนึ่งบรรทัดมันก็จะเป็น delay 6 millisec แล้วมันก็ 15 millisec อีก 15 millisec มันก็ เป็น 30 millisec เนาะแล้วก็บวก6เป็น 36เราจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับตัวนี้เหมือน การ delay เหมือนกันทุกทั้ง 6 ตัวนะครับ พอค่า delay มากขึ้น นะครับพันมันก็จะ กว้างออกนะครับ ความถี่มันก็ต่ำลง พอการ delay น้อยนะครับพันมันก็แคบเข้ามาความถี่ก็สูงขึ้นนะครับ มอเตอร์มันก็ต้อง spin ในรอบสูงนะครับ แต่คราวนี้ตอนนี้เรา เอาเราเป็น1กับ0นี่คือว่า on กับ off นะครับ พอ on เสร็จปั๊บเนี่ยเฟดมันก็ทำงานแบบ เต็มที่เลยนะครับ เต็มที่เลยหมายความว่าไงกระแสจะจ่ายเข้าตัวมอเตอร์เต็มที่เลยนะครับ แล้วแต่ความต้านทานของมอเตอร์แล้วก็ แรงดันของแบตเตอรี่ด้วย มันก็เลยทำให้มอเตอร์นั้นร้อน ตอนนี้เรายังไม่มีการควบคุมในเรื่องของพลังงานนะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีนะครับ ควบคุมในส่วนของพลังงานนะครับ อาจจะใช้เป็นวิธี phase shift control นะครับ หรือใช้วิธีการของ PWM เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อที่จะทำการเพิ่มหรือลดพลังงานนะครับ ไม่งั้นมันก็กระแสสูงเกินไปมอเตอร์ก็จะร้อนนะครับ โอเคครับตัวนั้นก็เดี๋ยวเอาไว้มีมอเตอร์ใหม่แล้วเราค่อยมาว่ากันนะครับ หรือไม่ก็ ต่อ ลงปริ้นนะครับไปทดสอบกับล้อฮับจริงๆเลยนะครับ ก็เขียน โปรแกรมกันตรงนั้นเลยนะครับ แต่ว่าไฟมันสูงมันก็ มีความเสี่ยงนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากหามอเตอร์ขนาดเล็กนะครับที่มี Hall sensor นะเอามา test ดูก่อนนะครับ พอซอฟต์แวร์มันพร้อมแล้วก็ ค่อยขยายสเกลนะครับ ใช้แรงดันสูงขึ้นกระแสสูงขึ้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ